เมนูวันนี้ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูปลาหมึกผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้องสีสันหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะคะอันนี้คือตัวอย่างให้เบิ่งก่อนนะคะพี่น้องเอามายั่วเอามาชวนหิวก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ วันๆมีหยังค่ะพี่น้องเห็นหน้ากันก็คือเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวนะคะสิพามาเฮ็ดค่ะปลาหมึกผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้องผัดกะเพรากับผัดแล้วผัดเอียงกับผัดแล้วค่ะหนูจะลองผัดใส่ใบยี่หร่าเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะใบยี่หร่าบ้านเฮาปลูกปลาแล้วปลูกไว้ค่ะส่วนปลาหมึกนี่ค่ะหนูก็หั่นเป็นแว่นๆไว้แล้วค่ะพี่น้องเป็นส่วนหางมันนะคะพี่น้องนี่ค่ะหางปลาหมึกค่ะแล้วก็พริกก็มีพริกสดกับกระเทียมธรรมดาทั่วไปค่ะแล้วก็หมูสับนิดนึงค่ะพี่น้องเอามาแกบนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ปกติใบยี่หร่านะคะพี่น้องผัดพวกเนื้อพวกหยังสิเข้ากันค่ะแต่มื้อนี้หนูจะลองผัดใส่ปลาหมึกเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่ค่ะพ่อนี่ละหนูก็สิใส่น้ำมันกับบักพริกลงไปเนาะค่ะพี่น้องเมื่อกี้หนูเริ่มเปิดกล่อง เอาไปผัดก่อนค่ะให้มันหอมค่ะพี่น้อง มื้อนี้สีสันรสชาติจัดจ้านเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูใส่บักพริกหลายแฮง นี่จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องผัดจนกว่าสิหอมพวกเครื่องที่เฮาต้องเฮ็ดแบบว่าถ้าเป็นอีสานหรือเป็นพวกผัดกะเพราหรือหยังซี้นะคะหนูจะผัดเครื่องให้หอมก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เวลากะเพราเฮาแล้วแล้วมันจะมีความหอมหอยอะค่ะพี่น้องหอมหอยๆหอมหวนๆนะคะมันสิบ่แม่นหอมแบบตอนแค่เฉพาะตอนผัดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้บักพริกกะบักพริกเอ่อที่เฮากินกับลาบก้อยค่ะหน่วยสั้นๆที่ป้าเราปลูกไว้หนูเอามาผัดนะคะ เนี่ยค่ะเสียดายมันบ่งลงเบิดค่ะพี่น้องตัวนอนนะคะ บ้านหนูช่องหนูนี่นะคะพี่น้องจะเป็นแบบว่าเฮ็ดไปคุยกันไปเนาะค่ะจะบ่เน้นแบบว่าเอ่อวิธีการปานใดนะคะพี่น้องบางคนเขามาบ่เข้าใจก็สิว่าเอ๊ะคือเว้ามากเถอะเฮ็ดกับข้าวคือเว้าหลายแท้อันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะแต่ของหนูจะเป็นแบบว่าเฮ็ดไปคุยไปเว้าไปค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้มามาเน้นมาสอนมาอีหยังจังซี่เนาะค่ะพี่น้องก็ให้พี่น้องเบิ่งภาพไปก็ฟังหนูเว้า บางมื้อก็เว้ามากที่ได้พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เอาละค่ะพอเริ่มสุกมันก็จะใส่ หมูสับลงไป ตามด้วย ปลาหมึกที่หั่นไว้ นี่ค่ะกลิ่นฉุนขึ้นจมูกแล้วค่ะพี่น้อง ผัดให้สุกหอมค่ะพี่น้องตอนนี้กินเครื่องเทศกินบักพริกบักไผ่ขึ้นมาตีจมูกหนูหวนๆค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ที่สิจามค่ะ พอปลาหมึกเริ่มสุกหนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้ทุกคลิปค่ะผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ของฝาไทย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ นี่ละจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชูรส ความแสบความนัวอยู่วันนี้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หนูก็จะเปิดไฟแห้งค่ะพี่น้อง ชิมรสกันค่ะ อืมพี่น้อง จัดจานมาก ความเผ็ดความแซ่บความหยังโอเคเป๊ะเวอร์ค่ะพี่น้อง พี่น้องจะว่าเป็นหยังเฮ็ดกับข้าวคือต้องซิมหันหันว่าจังซั่นเนาะค่ะเพราะว่าหนูบ่ได้เอ่อบ่มีมาตรฐานในการปรุงค่ะพี่น้องบ่ได้ตวงบ่ได้กะนะคะหนูเลยต้องชิมหน่อยๆนึงค่ะเอาละค่ะเปิดไฟแห้งค่ะทีนี้ใส่ใบยี่หร่าลงไป เอาละค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะปลาหมึกผัดใบยี่หร่าเดี๋ยวเรามาใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะจัดจ้านในย่านปัตตภีเลยค่ะพี่น้องนะคะปลาหมึกผัดใบยี่หร่านะคะพี่น้องอารมณ์นี่ให้ความแซ่บกว่าผัดกะเพรานะคะพี่น้องในความชอบส่วนตัวของหนูนะหนูคิดว่าใบยี่หร่าเนี่ยมันเป็นช่วยเจริญอาหารนะคะพี่น้องสำหรับหนูเนาะผัดยามใดหนูจะกินแซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะผัดใส่ปลาหมึกหางปลาหมึกนะคะพี่น้องหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ใส่หมูสับนิดนึงค่ะเพราะมีแกมๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะกำลังหอนๆข้นหวนๆค่ะพี่น้องสีสันหน้าตาราดกับข้าวสวยหอนๆเบิ้งพี่น้อง ส่วนน้ำนี่หนูบ่ได้เติมนะคะพี่น้องมันเป็นน้ำออกจากปลาหมึกเองค่ะนี่ค่ะแล้วรสชาติถ้าก็ต้องเข้มข้นนะคะพี่น้องความเผ็ดความหยังขึ้นเต็มที่เลยค่ะเหมือนผัดฉ่านี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตานะคะพี่น้อง เป็นเมนูอาหารจานเดียวด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาละค่ะกำลังหอนๆคนหวนๆเข้ามากินข้าวกันค่ะพี่น้องที่นี่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเขามาบอกน่วงหัวมวนค่ะมื้อนี้พามากินผัดเผ็ดปลาดุกเออปลาหมึกใส่ใบยี่หร่าค่ะมาจ้าทุกคนแซ่บๆด้วยกันค่ะ